ชายอายุ หกสิบแปด ปีนะคะ มาด้วยไข้ไอ อ่อนแรงนะ เหงื่อออกกลางคืนด้วยนะ มีไข้นะ night sweating นะ อาหารอาหารลดลงมา หก เดือนนะ มีน้ำหนักลดด้วยนะ weight loss มาครบแล้วนะ แล้วก็ให้หายใจเหนื่อยนะคะ มีไม่มีน้ำมูกนะ ไม่มีแน่นจมูก ไม่ใจสั่น ไม่เจ็บหน้าอกอะไรเลย ไม่มีระบบย่อยอาหารผิดปกตินะ แล้วก็เพิ่งออกจากคุกมา เก้า เดือนเนาะ ก่อนหน้านี้มีเรื่องของไข้ เออตอนนี้มีไข้ เพราะปกติ R ปกติ บี พี ปกติ ตรวจร่างกายต่อมต่อมน้ำเหลืองโตทั่วๆเลยนะ ฟังปอดได้แบบ crackle ทั้งสองข้างนะคะทำ direct ophthalmoscope เป็น three yellow color ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรนะ lesion with indistinct border at the posterior pole นะ chest X-ray เป็นดังภาพดังนี้ tuberculin test ก็ negative อ่ะ ข้อใดถามว่าเป็นการวินิจฉัยในข้อนี้ อ่ะ คนไข้เนี่ยมีอาการไง ไข้ fever นะ night sweating ใช่ไหม มี weight loss แน่ๆ weight loss ถูกไหม เออ มีประวัติว่า อ่ะ general generalized lymphadenopathy ถูกไหมคะ ดู แล้วก็มีเรื่องของมีประวัติของเพื่อออกจากคุกอีก ออกจากคุก เออ แล้วลักษณะปอดจะฟิล์มปอดเป็นอย่างนี้ ฟิล์มปอดเป็นลักษณะเป็นแบบว่า red don red reticulonodular pattern ถูกไหมเป็นจุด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 เต็มปอดเลยเนี่ย อ่ะ นึกถึงเรื่องอะไรคนนี้ common ที่สุดนะ ก็เราจะนึกถึงอะไรไปไม่ได้เลยก็คือ tuberculosis ใช่ไหมอ่ะ ก็คือ ที บี นั่นเอง ที บี ที บี ถ้าเป็นจุดๆอย่างนี้มันนึกถึง stage ไหนก็คือเป็นโรคกลุ่ม miliary ที บี เนาะ เออ ก็คือจะมีอาการยังไง มีอาการยังไงบ้าง ก็คือเหนื่อยใช่ไหมไข้ไอ night sweating weight loss เหนื่อย แล้วก็ปวดหัวอาจจะมี จี ไอ symptom ได้ ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสียถ่ายเหลว ซึ่งตัว ที บี เนี่ยสามารถติดที่บริเวณอื่นได้ เช่นบอก lymph node bone joint liver ซี เอ็น เอส เนาะ พวก adrenal gland ก็ได้นะ หรือว่าเมื่อกี้มีอาการทางตาที่บอกอาจจะเป็นโค choroidal tubercle ได้ใช่ไหมคะ เออ แล้วก็ส่วนใหญ่ประวัติไหมคนไข้มีความเสี่ยงเพิ่งออกจากคุกเนาะ ส่วนใหญ่คนที่แบบอยู่ในสถานที่ที่แออัดเนาะ crowd living space หรือว่าแบบพวกในคุกในหอ หรือว่าแคมป์ทหาร หรือประวัติสูบบุหรี่ หรือไปในที่ที่ endemic area อะไรเงี้ย ก็มีโอกาสติดติด ที บี ได้ง่ายขึ้นเนาะ ข้อนี้เนี่ยแต่แต่ว่าตรวจเมื่อกี้ tuberculin test มัน tuberculin test มัน negative อ่ะสองในสามมาก็ของ miliary ที บี ก็ทำให้ก็ตรวจเป็น tuberculin test negative ได้นะ แล้วก็การรักษาก็ก็อาจจะตรง acid fast stain เนาะเพิ่มเติม แล้วก็ chest X-ray ก็เป็นดังภาพใช่ไหมเป็น diffuse reticulonodular infiltration ทั้ง both lung เลยเนาะฟังได้ crackle ใช่ไหมคะเออการรักษาก็คือให้ยาเนาะให้ยา ยาอะไรบ้าง ตัว ที บี ตัวนี้ให้ยาอะไรบ้าง ยารักษาโรคกิน หกถึงแปด เดือนเนาะก็เป็นอะไรเอ่อ isoniazid rifampicin pyrazinamide ethambutol เนาะ first line drug นะเออนะแล้วก็คนการป้องกันก็คือดูแลผู้ป่วยนะแยกผู้ป่วยนะให้ผู้ป่วยใส่แมสแล้วก็แยกผู้ป่วยจากจากคนอื่นเนาะไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนใกล้ชิดก็รีบรีบเอาเขามามาพบแพทย์ด้วยเนาะข้ออื่นล่ะ sarcoidosis คืออะไร sarcoidosis เนี่ย sarcoidosis คือเป็นการที่เกิด granuloma granuloma คือสารอักเสบที่เกิดตามออร์แกนต่างๆของร่างกายเนาะหรือว่า immune มันทำ immune ของเรามันทำงานมากเกินผิดปกตินะอาจจะส่งต่อทางพันธุกรรมก็ได้เลยมีความผิดปกติตามระบบออร์แกนต่างๆ เช่นแบบมีอาจจะมี dry eye blurred vision lymph node โต lung ไอเป็นเลือดก็ได้ มี complication ของ heart มาเนาะเออ complication ของ heart มาหรือเปล่ามี liver ตับม้ามโตนะ ปวดตามข้อได้ข้อบวมบริเวณเข่าได้พวกนี้นะคะ ก็คนนี้ก็ดูไม่เข้าเนาะเอออ่ะต่อไปข้อต่อไป chronic histoplasmosis เนาะมันเป็นกลุ่มของเชื้อราใช่ไหมคะ เชื้อราเนาะ Histoplasma capsulatum เนาะเออส่วนใหญ่ก็อยู่ในติดจากพวกอะไรล่ะ ก็จะมีอาการพวกเชื้อราทั้งหลายแหละเนี่ยคือเป็นเชื้อราเป็น dimorphic fungi เนี่ยทำให้เกิดแบบ systemic ได้ อาการทาง systemic ได้เนาะ